มาลองพากย์ดูบ้าง โอ้ยเมื่อไหร่หัวหน้าจะมาน่ารออยู่ น่าจะใกล้มาแล้วอุ้ยหัวหน้ามาแล้วสวัสดีค่ะหัวหน้าสวัสดีเธอทำตามภารกิจที่ฉันทำหรือยัง เธอต้องทำตามภารกิจนะใส่ร้ายเจ้าคุโรมินั่นฉันทำแล้วค่ะหัวหน้าง่ายมากเลยลูกเด็กๆก็ช่วย เด็กๆก็ หูเบาเนาะ ก็ดีแล้วเธอจะต้องทำตามภารกิจทุกภารกิจไปได้แล้วเฮ้ย
ทำไมเราโดนเตะมานั่นแม่นี่นะ ทำไมแม่มาอยู่ตรงนี้หนูตกใจ
เธอ ต้องทำตามเฮ้ย
ทำไมโดนเตะมาตรงนี้คุณเรามีช่วยด้วยเพื่อน
นั่นใครเอ้ ยนั่นเด็กๆนี่นา
ฉันก็โดนเตะเหมือนกันช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย มาได้ไงอะเด็กๆ
เฮ้ยที่นี่ที่ไหน
เธอเอาเด็กๆมาทำไม
ทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ หนูจะไปฟ้องพี่คุโรมิทำไมต้องใส่ร้ายเขาด้วย
เธอก็รู้ว่าเธอห้ามพาเด็กๆมาที่นี
เธอ่
ไม่รู้ค่ะออกไปเดี๋ยวนี้เลย
หนูไม่อยากไปไหนเลยหนูจะบอกแม่หนูจะฟังหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
เจ้าเด็ก ป่า แกจะต้องออกไปจากที่นี่ แกรู้แผนการของฉันแล้วจริงนะ
เฮ้ยไปก็ได้ใจร้ายสุดๆไปแล้วเฮ้ยหนูไม่อยากไป
เขารู้แล้ว แก จะปล่อยมาทำไม
เฮ้ยเราต้องไปแล้วคุณเรามี
เฮ้ย
แต่เราโดนดู
แกปล่อยเด็กๆเข้ามาได้ไงแกออกไปเลยนะ
เฮ้ยไม่นะคะฉันไม่ได้ปล่อยมา โดนเตะมาที่นี่ได้ไงเพื่อนฉันก็โดนเตะเหมือนกัน ทำไมถึงโดนเตะเอ้านั่นพี่นี่นะฮะเอ้ย หนูมาได้ไงอ่ะเด็กๆโดนเตะมาเหรอใช่หนูก็โดนเตะมาพี่โดนเหรอใช่พี่งงมากเลยที่นี่คือที่ไหนแล้วก็มีภาพอะไรตรงนั้นด้วย หนูอยากลองแตะดูหนูด้วยขอแตะหน่อยได้ไหมอ่ะเฮ้ยอย่าเลยนะอย่าเลยแต่ก็ได้แหละถ้าไม่มีใครเห็น แตะเลย มันเต็มจอเลย ภาพเต็มจอเลย นั่นฝันเหรอนี่ เธอเพื่อนตื่นแล้ว เฮ้ยแม่อย่าทำหนูเราแม่เป็นคนชั่วหนูรู้แล้วนะแม่เป็นคนไม่ดีให้ฉันเป็นคนที่มีมีดตลอดเวลาเลยนะเนี่ยเฮ้ยเด็กๆจะเป็นอันตรายขอยืมมีดหน่อยได้ไหมได้เลย นี่แน่ นี่เลยอย่าฆ่าเด็กๆนะเด็กๆยังเด็กอยู่อย่าทำเขา นี่ยังปลอดภัยอยู่ใช่ไหมเนี่ย อุ้ยปาฏิหาริย์อะไรเนี่ย ให้เราช่วยเองนะอุ้ยเธอเป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ยช่วยเด็กด้วยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
นี่ เธอ มาเดี๋ยวนี้เลย อะไรเหรอคะ หัวหน้ามีภารกิจใหม่เหรอคะ มีเหรอคะ ใช่แกจะต้องทำภารกิจที่ฉันให้ทำให้เสร็จ ภายในตอนนี้ แกจะต้องทำภารกิจให้เสร็จเดี๋ยวนี้เลยทำเดี๋ยวนี้ สหัวหน้าภารกิจอะไรเหรอ แกจะต้องไปฆ่าทุกคน เพราะว่าอะไรนะ น่าจะเพราะว่ามีคนเห็นแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปบอกคนอื่น นี่ เธอหยุดเลยนะ เธอห้ามมาทำอะไรตรงนี้ ฉันจะฆ่าเธอ เธอเห็นหมดแล้วใช่ไหมว่าฉันน่ะ เป็นลูกน้องของเจ้าผีนั่น